น้องเดี๋ยวเรื่องประกันผลัดไปก่อนนะเพราะว่าเนี่ยตอนนี้ยังเก็บเงินไม่ได้เลยยังเก็บเงินลูกหนี้ไม่ได้เลยแถมเจ้าหนี้ก็ยังทวงพี่มาอีกบัญชีมันยังไม่ลงตัวเดี๋ยวขอผลัดไปก่อนแล้วกัน วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการตอบข้อโต้แย้งซึ่งพบได้บ่อยนะครับเวลาที่เราไปนำเสนอเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจเนื่องด้วยว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยนะครับบางธุรกิจเนี่ยก็จะมีการที่เรียกเก็บเงินจากลูกหนี้ใช่ไหมแล้วก็ต้องเอาไปจ่ายเจ้าหนี้บางคนเนี่ยเป็นอาจจะเป็นพ่อค้าคนกลางหรือว่าอาจจะเป็นผู้ผลิตสินค้าต้องสั่งสินค้าเขามาผลิตแล้วก็ขายดังนั้นก็จะมีทั้งบัญชีฝั่งเจ้าหนี้แล้วก็ทั้งบัญชีลูกหนี้ด้วยน้องๆตัวแทนหลายคนถามคำถามเข้ามาว่าเนี่ยเวลาไปเจอลูกค้าที่บอกว่าขอผลัดไปก่อนยังต้องจ่ายเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรวันนี้ผมมีคำตอบให้ครับวิธีการที่ผมใช้ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับใช้เทคนิคการวาดรูปใช่ครับเทคนิคการวาดรูปทำไมถึงต้องเป็นการวาดรูปเหตุผลก็เพราะว่าเวลาที่เราพูดเราจะได้ประสาทสัมผัสเพียงทางเดียวก็คือ audible ก็คือทางการได้ยินแต่การวาดรูปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ visualization คือการสร้างภาพทีนี้ก็จะเห็นทั้งภาพแล้วก็เสียงด้วยการสื่อสารที่ดีนะครับจะต้องทำให้ผู้รับสารเนี่ยครับเห็นภาพในจิตให้ชัดที่สุดในเมื่อมันเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยทำไมเราไม่วาดภาพซะเลยล่ะครับจะได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นเอ้ามาดูกันครับส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราไปพบนักธุรกิจคุณต้องเข้าใจธรรมชาติธุรกิจก่อนมีซื้อมาขายไปในการผลิตสินค้าอย่างหนึ่งก็ต้องมีการที่เราต้องไปเอาวัตถุดิบมาจากเจ้าหนึ่งเสร็จแล้วผลิตเป็นสินค้าแล้วขายให้กับลูกค้าของเราดังนั้นเนี่ยในบัญชีของคนทำธุรกิจก็จะมีทั้งบัญชีเจ้าหนี้แล้วก็บัญชีลูกหนี้เจ้าหนี้ก็คือว่าคนที่เราไปเอาวัตถุดิบมาผลิตสินค้าลูกหนี้ก็คือลูกค้าที่ซื้อสินค้าเราไปซึ่งส่วนใหญ่การค้าก็จะมีเครดิตนั่นแหละครับมากน้อยอย่างไรก็แล้วแต่เงื่อนไขที่ตกลงกันดังนั้นเนี่ยเวลาที่ตัวแทนประกันชีวิตไปพบลูกค้าที่เป็นนักธุรกิจที่มีลักษณะแบบนี้เขาก็มักจะมีข้อโต้แย้งที่ว่าเนี่ยยังตามเก็บเงินลูกหนี้ไม่ได้เลยคนค้างเงินบานเลยในขณะเดียวกันเจ้าหนี้เนี่ยก็ทวงมาคือพูดง่ายๆว่าเก็บหนี้ไม่ได้แต่ก็ต้องหาเงินไปให้เจ้าหนี้บางคนนะครับถึงขนาดเอาต้นขั้วเช็คมาดูเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสั่งจ่ายไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องหาเงินมาเคลียร์เช็คผมเองก็เคยเจอข้อโต้แย้งแบบนี้บ่อยครับแล้วผมก็ใช้วิธีการนี้แหละครับในการสลายข้อโต้แย้งเราก็บอกกับลูกค้าไปว่าคุณลูกค้าผมเข้าใจคุณลูกค้าดีมากๆทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าผมเองก็มีลูกค้าที่เป็นนักธุรกิจแบบเฮียเลยมีปัญหาเดียวกันก็คือว่าเก็บเงินจากลูกค้าไม่ได้แต่วันนี้เนี่ยเจ้าหนี้ที่เราไปเอาของเข้ามาเนี่ยเขาก็ตามทวงมามันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผมเข้าใจเป็นอย่างดีแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะต้องตามเก็บหนี้เอาไปใช้หนี้หรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือครอบครัวของเราใช่ไหมเฮียครอบครัวที่เราเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างลงทุนลงแรงสร้างธุรกิจเนี่ยก็เพื่อเขาใช่หรือไม่ครับสมมุตินะถ้าวันนี้เราไม่สามารถที่จะหาเงินไปเคลียร์เจ้าหนี้ได้เนี่ยเขียนเช็คไปแล้วเฮียทำไงเอ้าผมก็ต้องโทรไปบอกเขาว่าตอนนี้เดี๋ยวนะยังเก็บเงินเจ้านั้นเจ้านี้ไม่ได้เฮียก็ต้องโทรไปเคลียร์เขาจนได้ว่าเออเฮียไม่สามารถเก็บเงินลูกค้าได้เหมือนกันเพราะว่ามีโควิดมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้น ยังไงเสียเนี่ยเป็นคู่ค้ากันมานานก็ต้องยอมให้เฮียผัดผ่อนแหละครับเพราะเฮียเองก็ไม่เคยเสียเครดิตมาก่อนถูกต้องไหมนั่นจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ถ้าจะเอากันจริงๆเนี่ยก็สามารถผลัดไปได้แต่เฮียครับมีอยู่สามเรื่องด้วยกันที่เราผลัดไม่ได้ครับพอคุณพูดถึงตรงนี้ว่ามีสามเรื่องที่ผลัดไม่ได้นะครับให้คุณหยิบกระดาษและปากกาขึ้นมาผมจะพูดให้คุณฟังก่อนรอบหนึ่งเพื่อที่ว่าคุณจะได้เห็นวิธีการพูดแล้วเดี๋ยวผมจะลองวาดให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เขียนไปตามนี้นะครับผมก็จะเขียนไปเลยว่าเราสามารถผลัดเรื่องอื่นๆได้แต่มีอยู่สามเรื่องครับที่คุณลูกค้าผลัดไม่ได้ถ้าเป็นคนจีนเรียกเฮียก็เฮียอย่าไปเรียกคุณลูกค้าแบบผมมันจะดูห่างไกลมากผมแทนคำว่าคุณลูกค้าเนี่ยหมายถึงว่าให้คุณใช้สรรพนามแทนด้วยเฮียหรือว่าชื่อเขาหรือพี่หรืออะไรก็ได้นะครับเฮียครับเฮียอาจผลัดเรื่องอื่นๆได้แต่มีอยู่สามเรื่องครับที่เฮียผลัดไม่ได้แน่นอนเสร็จแล้วคุณก็วาดรูปที่หนึ่งออกไปเห็นไหมฮะคุณก็วาดรูปนาฬิกาก็กลมๆแบบนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะแล้วคุณก็เขียนว่านาฬิกาไม่เคยเดินถอยหลังเฮียเนี่ยจะไปผัดวันเวลาได้ไหมครับนาฬิกาอย่าเพิ่งเดินเลยยังหาเงินมาใช้หนี้เขาไม่ได้เราผลัดไม่ได้นี่เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองที่เราจะผลัดไม่ได้คือเรื่องของภัยพิบัติถามว่าถ้าภัยพิบัติมันจะเกิดขึ้นเช่นอุบัติเหตุอุปัตถวเหตุต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเราจะผัดเขาได้ไหมเราจะบอกได้ไหมว่าเฮ้ยอุบัติเหตุคุณอย่าเพิ่งเกิดนะผมยังใช้หนี้เขายังไม่หมดเลยตอนนี้ลูกของผมก็ยังเรียนไม่จบเมียของผมก็ยังไม่เก่งตอนนี้อุบัติเหตุเนี่ยอย่าเพิ่งเกิดคุณบอกได้ไหมครับบางครั้งเนี่ยนะครับคุณอาจจะเป็นคนที่ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นประมาทล่ะยกตัวอย่างเนี่ยสมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนนะเวลาเสด็จประพาสที่ไหนเนี่ยก็จะมีรถคุมหัวขบวนท้ายขบวนเรียกว่าโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากมากก็ยังมีตีนผีเนี่ยซิ่งชนนะผ่ากลางขบวนทำให้สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยสิ้นพระชนม์คุณเห็นด้วยหรือไม่ถ้าสิ่งนั้นมันจะเกิดเราไม่สามารถที่จะผัดผ่อนมันได้เลยคุณอาจจะเสริมในเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงถามว่าหลายๆคนโอ้โหข้างนอกเนี่ยดูดีมากผิวพรรณผ่องใสแต่ใครจะรู้บ้างว่าพอไปตรวจสุขภาพอาจจะเจอโรคร้ายแรงอาจจะเจอมะเร็งคนเราเนี่ยเดินมาสี่คนเนี่ยมีโอกาสเป็นมะเร็งไปแล้วหนึ่งคนถามว่าสิ่งเหล่านี้ถ้ามันเกิดขึ้นเราจะไปผัดผ่อนได้ไหมเฮ้ยโรคร้ายอย่าเพิ่งมาฉันยังไม่พร้อมลูกยังไม่โตภรรยายังดูแลธุรกิจไม่ได้หรือเหตุการณ์ที่สามเราสามารถต่อรองหรือว่าผัดผ่อนกับพญามัจจุราชได้ไหมถ้ามันถึงเวลาต่อให้เราไม่อยากไปเราก็ต้องไปอยู่ดีประกันชีวิตไม่สามารถป้องกันไม่ให้เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้แต่ประกันชีวิตจะแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ในภายหลังได้ถามว่าวันนี้เนี่ยเราไม่อยู่ตรงนี้แล้วไม่ได้อยู่บริหารธุรกิจให้ลูกให้ภรรยามาบริหารธุรกิจแทนเฮียเฮียแน่ใจเหรอครับและอย่าลืมนะครับถามว่าวันนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาคนที่จะมาหาเนี่ยคือลูกหนี้หรือว่าเจ้าหนี้ครับขนาดเฮียยังอยู่เฮียบอกว่าเอ้ยยังตามเก็บเงินยากเลยและถ้าเกิดว่าเฮียไม่อยู่ลูกไปตามเก็บอาซ้อไปตามเก็บจะตามเก็บได้แน่เหรอครับธุรกิจจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ส่วนเจ้าหนี้เหรอครับแน่นอนครับเจ้าหนี้นะครับจะดาหน้าต่อแถวกันมาแล้วครับผมบอกเลยครับว่า เขาจะมาตามบี้ตามยื้อเอาเงินจากลูกและภรรยาเฮียจนหมดเฮียเห็นไหมครับว่าพอในที่สุดแล้วอ่ะก็ไม่ได้มีใครแคร์ครอบครัวเราจริงๆเท่ากับตัวเราผมถามว่าวันนี้ดีกว่าไหมครับเรื่องอื่นๆนะครับที่เฮียผลัดได้เฮียก็ผลัดไปก่อนแต่เรื่องการปกป้องคุ้มครองคนที่เฮียรักเฮียทำมันก่อนดีไหมครับจากนั้นคุณก็เข้าสู่กระบวนการปิดการขายคุณอาจจะพูดแบบนี้ก็ได้เฮียครับถ้าเรายังคุยกันอยู่เนี่ยปัญหามันก็ยังอยู่ตรงนี้นะถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีการแก้ไขเฮียทราบผลลัพธ์อยู่แล้วผมจึงเรียนถามเฮียว่าวันนี้เฮียอยากเก็บปัญหาไว้เองหรือว่าให้ผมเอากลับไปด้วยดีครับและนั่นก็คือตัวอย่างการตอบข้อโต้แย้งขอผลัดไปก่อนเป็นเวอร์ชั่นแบบวาดรูปนะครับเพื่อให้การสื่อสารของเราเนี่ยมันดูสนุกสนานแล้วก็ดูไม่เหมือนใครนะครับอยากให้คุณเนี่ยเป็นตัวแทนวัวสีม่วงนะถ้าใครไม่รู้จักว่าวัวสีม่วงหรือว่า Purple Cow เนี่ยเป็นยังไงลองไป search ใน Google ดูขอให้เพื่อนๆที่ชมคลิปมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จครับสวัสดีครับ ผมยังมีเทคนิคดีๆอีกมากมายนะครับในหนังสือที่ผมเขียนไว้ด้วยกันทั้งหมดสี่เล่มนะครับเล่มที่หนึ่งเนี่ยชื่อว่าบทขายไอเดียเงินล้านอันนี้เป็นเรื่องของทฤษฎีการขายวันนี้เนี่ยคุณไปหาลูกค้าคุณอาจจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะจะเริ่มต้นพูดกับลูกค้าอย่างไรนะครับในหนังสือเล่มนี้มีไอเดียถึงสามสิบกว่าบทให้คุณพูดกับลูกค้าได้เวลานึกอะไรไม่ออกครับอ่านตามบทเลยนะครับเล่มที่สองเล่มที่สามเนี่ยชื่อบทตอบข้อโต้แย้งเงินล้านเล่มหนึ่งเล่มสองทั้งสองเล่มนี้นะครับจะรวบรวมข้อโต้แย้งที่พบได้บ่อยเป็นข้อโต้แย้งโหลๆอย่างเช่นไม่มีเงินไม่เชื่อเรื่องประกันชีวิตมีตัวแทนดูแลอยู่แล้วมีประกันเยอะแล้วไม่อยากซื้อเพิ่มตอนนี้สถานการณ์โควิดอยากเก็บเงินสดไว้ก่อนอะไรทำนองนี้นะครับมีเยอะมากนะครับในสองเล่มนี้และเล่มสุดท้ายนะครับเล่มที่สี่ครับเป็นเรื่องของพี่เจฟไขปัญหางานขายในเล่มนี้นะครับจะรวบรวมปัญหาที่ตัวแทนประกันชีวิตนะครับถามผมเข้ามาตลอดระยะเวลาสองปีกว่าๆนะครับที่เราเปิดเพจแล้วก็ในเล่มนี้มีของแถมพิเศษด้วยคือบทโทรทำนัดครับใครที่รู้สึกว่าการโทรทำนัดแหมยังมีปัญหานะครับก็แนะนำเล่มนี้นะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับสี่เล่มนี้นะครับเป็นคัมภีร์นักขายนักขายหลายคนนะครับที่ซื้อหนังสือไปอ่านนะครับแล้วก็นำไปใช้ประสบผลสำเร็จมากมายหลายคนเก็บเบี้ยแสนหรือเก็บเบี้ยล้านทุนประกันช่วยเขาเก็บมาแล้วนะครับผมหวังว่าหนังสือทั้งสี่เล่มนี้นะครับก็จะช่วยคุณเพิ่มยอดขายได้ครับ